เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกอีกแล้วนะครับ หลังนี้บรรยากาศดีนะครับ อยู่ในชุมชนติดถนนคอนกรีตนะครับ มีไฟฟ้าประปาแน่นอนครับ มีเพื่อนบ้าน มีไฟส่องสว่างหน้าถนนด้วยนะครับ ตัวที่ดินนะครับ เนื้อที่สองงาน ตัวบ้านสะอาดครับ อยู่ในชุมชนหน้ากว้างติดถนนหกเมตรครับ มีโรงเรือนหน้าบ้านครับ เหมาะกับการเปิดร้านค้า ร้านขายของ ร้านน้ำมันนะครับ อู่ซ่อมรถ เปิดกิจการต่างๆได้ครับ ในชุมชนก็มีอยู่ราวๆ สี่สิบห้าสิบ หลังคาเรือนครับ ในหมู่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้หมู่บ้านจัดสรรนะครับ การเดินทางเข้าออกได้สองเส้นทางครับ ใกล้ตัวเมืองโพธารามแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้ตัวเมืองวัดโป่ง สิบสาม กิโลนะครับ ตรงนี้ ตัวบ้านอยู่ตำบลชำแระนะครับ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ เปิดขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ